กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมเนี่ยวันพีซเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะก็ iOS นะก็ได้ได้เล่นแน่นอนเพราะว่ามันเป็นของ iOS มาด้วยนะครับก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ไม่ว่าจะเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันของใครจะเลือก Genshin Impact นะฮะแพ็กเกมบนต่างๆเพจลงทุกวันนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ซี โอ เอ หรือ Crystal of Aslan นะฮะใครเล่นอยู่ก็รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางรับเติมหมดนะฮะ ดูได้ครับแพ็คทุกแพ็ค ยิ่งถูกเลยนะลดเยอะมากนะ สองพันสี่ร้อย ลดเหลือ สองพัน เองนะผมเนาะตามนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ใครพลาดแล้วแล้วก็ขาดเพชรก็เติมมาร้านเราได้นะแพ็คใหญ่เพชร หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ เติมเกมเติมถูกต้องโอท็อปอัพปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ นี่ครับผมชาว iOS ได้สัมผัสส่วน Android เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปเช่นเดิมนะเผื่อใครหาไม่เจอ นี่ ชาว iOS ได้ได้ฮาได้เฮนะอันนี้ คนเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะ ตัวมันจะเล็กๆคล้ายๆกันนะ อันนั้นจะตัวใหญ่กว่าอันนี้ตัวเล็กๆนะ สำหรับชาว iOS ได้มีวันพีซเล่นกันแล้วนะฮะ นี่ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ พร้อมโค้ดแจกใต้คลิปนะเดี๋ยวทิ้งไว้ด้วย ไปเยี่ยง ไคโดเท่สุดแล้วนะฮะ บิ๊กมัมนะผมโอ้โห โอ้โหชาร์จโคตรนานนะ โซโลก็อย่างเท่นะครับผม skill ไคโดครับผม มังกรพ่นไฟไปเยี่ยง นี่ต้องเจอนิกะของแท้นะฮะ โอ้โห เนี่ยถ้าได้มานี่สุดยอดเลยดูดิ โคตรแรงนะ แรงกว่าทุกตัวที่เห็นเลย อันนี้เติมครั้งแรกหรือเปล่านะฮะ อันนี้แจกฟรีครับผมรับได้ ตั้งชื่อเลย เซิร์ฟเวอร์ยังน้อยอยู่นะครับ เซิร์ฟเวอร์มีสิบเซิร์ฟเวอร์เอง มาแล้วนะฮะ มีอะไรแจกหรือเปล่า นี่มาถึงก็เปิดกระชาก่อนเลยครับผม โอ้โห <laughs> แจกตัวกากเลยครับผม อ่าหนึ่งขีดหนึ่งครับผม ฉากแรกมานะฮะ ตัวเรียวๆผอมๆ เล็กๆนะฮะ ก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ ดูลำบากนิดนึงนะผม ดู <laughs> หัวนั้นแม่งเล็กนิดเดียวมองแทบไม่เห็น อ่า นี่คูณสองได้ครับ อันนี้คูณสองตั้งแต่ด่านแรกเลยครับ เออ ค่อยชั่วหน่อย อ่า แล้วก็มี skip ด้วยนะ จะลองดูว่า skip ข้ามได้ป่ะ เนี่ยแจกซันจิกับเซตอาวุธมานะครับผม ทำตาม เอ็น พี ซี แนะนำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าโค้ดแจกอะไรบ้างนะ อันนี้ซันจิร่างธรรมดาสี่ดาวธรรมดานะครับ อ่าโอเค ลูฟี่เป็นตัวทอง เอส อาร์ นะครับผม นี่ห้าดาวแต่เป็น เอส อาร์ นะผมแปลก แสดงว่าต้องมีตัวเก่งกว่านี้ อ่าหนึ่งขีดสองครับผม Battle เอานี่ลงมา นี่ฮะตามเนื้อเรื่องเลยครับมาช่วยโซโลนะฮะ นี่ครับ skip ได้เลยครับเฮ้ยได้เปล่า ได้นะ skip ได้เลยครับ ประหยัดเวลาในการเล่นมาก ไปที่ shop นะครับผมแล้วก็นี้ อ่านี่น่าจะเป็นใบกระชานะ จริงด้วยนะครับ มีให้ฟรีอีกสิบใบ โหได้อะไรมาเนี่ย อันนี้ออกไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ มันมีให้อีกสิบใบ ชาวไอซ์ ไม่ควรพลาดนะนานๆทีจะมีแนวๆนี้ไม่เล่นนะ นะดีนะถือว่าแจก เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวตะกี้ผมลืมนะกด skip อันนี้กล่อง เอ เอฟ เค ครับผมรับไปนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะที่กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ ใช้ไปก่อนนะ อ่าตอนนี้ก็จะมี quest โอ้โหมาเพียบเลยตอนนี้ ปลดล็อกเพียบเลยนะ นี่ skip ได้ครับจริงด้วย เพื่อความรวดเร็วนะ skip ไปเลยนะผม นี่ได้สิบใบนะผม อ่าเลิกสอนเออยังยัง มานะทั้งหมดยี่สิบใบนะครับ ไม่ออกให้มันรู้ไป ชอปเปอร์นะ อีกสิบใบ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันมีแต่ เอส อาร์ แบบเป็นห้าดาวอะ เอส อาร์ ห้าดาวเงียบเลยอะ เดี๋ยวไปหา ใบเพิ่มก่อนนะผม ชอปเปอร์เพิ่มมานะ ลงได้ไหม ไม่ได้ครับได้ชอปเปอร์มา น่าจะแจกด้วยนะผมว่า ไม่ต้องดูครับข้ามได้เลย เพราะเราอยากรู้ว่าจบแล้วมันจะแจกอะไรอีกสิบใบไหม <laughs> อัพอยู่ลูฟี่อยู่ตัวเดียวนะ เปิดโอ้โห ตีบวกเวิร์กช็อปอาวุธนะอันนี้ มีเรือด้วย อ่าอันนี้ระบบ อะไรไม่รู้เพียบเลย <laughs> เออเหมือนด่านฟาร์มนะฮะ challenge อะไรเงี้ย นี่มีใส่เรือเราได้ด้วยนะฮะ นี่ จะเป็น quest เดินเรือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนู้นเหมือนหอคอยเหมือนอะไร เป็นด่านเป็นด่านเป็นด่านแล้วได้ของตรงนี้นะผมเนี่ย เอออย่าลืมมันลุยนะฮะ นี่ เพียบเลย ต้องปลดตามเลเวลนะฮะ นี่เทียร์โรด อ่า warship เรือของเรานะฮะ อัปเกรดเรือได้ด้วย เออเรือเหาะแกนไลน์นะฮะ นี่มีลาย stat เดี๋ยวมาดูเจ็ดวัน carnival แจกอะไรบ้างนะฮะ นี่หนึ่งใบนะผม ถึงนี่ได้สิบใบ อีเวนต์นะฮะ รับไปก่อนนะอันนี้ ได้สามใบ รวมเป็นสามอันนี้วาแฟร์นะฮะ นี่ไง อ๋อต้องเลเวลสิบก่อนนะฮะ วาแฟร์ต้องเลเวลสิบนี่ gift code ใส่ตรงนี้เจอแล้ว ตรงวาแฟร์นะฮะ gift code ใส่ตรงวาแฟร์ นี่ใส่ตาม ตามคลิปเลยนะครับผม ใครไม่ดูคลิปมาถามผมตอนหลังผม ไม่ได้ตอบนะ ผม ทำงานเหนื่อยผมก็นอนเลย หลายเกมเยอะด้วยนะท่าน ดูตามคลิปนะที่ผมทำให้ดูอะท่าน ไม่ยากเลย คำถามยอดฮิตรีอ่ารีตัวละครตรงไหนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะ อ่ะใส่โค้ดทั้งหมดแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนนะใส่โค้ดทั้งหมดแล้วซองจดหมายหรือเปล่า นี่ฮะสามโค้ดจริงๆด้วย ได้เพชรก็ได้อะไรมาโอ้โหอันนี้ได้สิบใบ โอเค private วี พี นะนี้ ฟรีรับไปนะ อันนี้ฟรี ต้องเลเวลสิบเร็วๆนะจะได้เปิดกระชานะ เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวเลยไหม จบหนึ่งขีดสิบเลยดีกว่า เผื่อได้อีกนะ นี่ง่ายๆกด skip ข้ามเลยครับ เพราะว่าเผื่อใครรีจะได้รวดเร็วทันใจ ท่านแน่นอนนะ ใหม่เลยนะ store ไทยล่าสุดนะ มีสิบเซิร์ฟอยู่เลย อ่านี่เปิดอีกแล้วนะ ไม่เข้าได้ไหม อ่านี่เป็นหอคอยนะครับผมโอ้โหหอคอยเป็นบันไดเลย เอออย่างนี้เขายังชั่วนะเก็บหินเก็บหินอัพขั้นนู่นนี่นั่นเนี่ย ระบบเอาเรื่องอยู่นะ แต่ภาพมันก็เรียวๆเล็กๆหน่อย พอก่อนนะ นี่เราเลเวลสิบแล้ว อะไรวะ อ๋อต้องปลดด่านสิบหรือเปล่า ผมอยากจะรู้ไงมันมีห้าดาวแบบ เอส อาร์ ห้าดาวหรือเปล่า นี่ครับง่ายๆเลยสคริปต์ข้าม นี่ของตามด่านอย่าลืมรับด้วยนะฮะ อ้าวหนึ่งขีดสิบยังไม่ถึงเหรอ นี่ไงสิบแล้ว อย่างเลเวลเก้าอยู่เลย โอ้โหด่านสิบเอ็ดเฮ้ยไม่ใช่แล้ว สิบเอ็ดขีดห้าเอ้ยสิบห้านะครับอีกห้าโอ้โห นานจัด สิบเอ็ดขีดสิบห้าได้สิบใบท่านกัดฟันเอา สัมพอมันให้ทำสคริปต์ เออให้สคริปต์มาตั้งแต่หัววันเลย ฉากนี้สวยครับ นี่ อันนี้สวยเลย น่าจะเป็นหมู่บ้านอุซบนะนี่ อ้าวมีสามกองให้เปิดด้วยนะ บาร์กี้ เอส เอส เอ่อ เอส อาร์ ธรรมดา ไอพวก เอส อาร์ ห้าดาวนี่จะเป็นตัวพื้นฐานผมว่า ชอปเปอร์ครับเอาไปเลยทำตัวซ้ำ โอ้โหชอปเปอร์ล้วนด้วย <laughs> เขียนได้เลยไหม มิสเตอร์ทูใครอยากจะได้วะเนี่ย <laughs> ไม่น่าแจกหรอก เอ้ยหนวดหนวดดำเหรอ หนวดดำ เอส อาร์ นะฮะ แท้ง โซโล เอส อาร์ ธรรมดา จบด่านนี้ให้ได้ก่อน อ้าวแพ้เวรกรรม ต้องอัพแล้วนะฮะ เดี๋ยว กลับไปอัพก่อนนะ ชอปเปอร์ตายก่อนเขาเลย เชงรีมูฟ อ๋ออันนี้มัน อันนี้มันที่ใส่วุฒิเฉพาะนะฮะ อัพตรงไหนว่าลืมเงี้ย รูนบุ๊ก อันนี้ตีบวกนะฮีโร่ ไม่ใช่อันนี้ตี เฮ้ยอัพตรงไหนวะลืม กรอ ใช่ปะ นี่มีสมุดรูนโอ้โหเยอะแยะไปหมดระบบเพียบเลยนะท่าน status หรือเปล่า อ้าวผมเลยลืมอัพเลเวลเลย เกมมันสอนอยู่นะ แต่ผมลืมเนี่ยนี่ฮีโร่ครับโอ้โหหาแทบตาย นี่บวกสักเลเวลยี่สิบเพราะว่า สามสิบก็ได้ เพราะว่าเรามีของแจกเยอะอยู่นะ นี่ขีดนับขั้น ได้จากการใส่โค้ดนะฮะ reset ตัวละครตรงนี้นะเห็นไหม นี่ฮะข้างล่างใต้กุญแจนะเนี่ย reset ตัวละครได้ อ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว โถ่เอ้ย จะหนึ่งขีดสิบห้านี่มาสะดุดกลางคันนะ ไป เจอบาร์กี้เออครับเรียบร้อย งานไวครับงานไว อยากรู้จะได้อะไรอีก แต่ถ้าใครใครจะรีเร็วๆก็ไม่ต้องถึงหนึ่งสิบห้านะครับ ช้า เพราะมันสอนนู่นสอนนี่หลายอย่างนะ นี่หนึ่งสิบห้าแล้ว เปิดมาได้ลูฟี่นิกานี่หาตึมเลยนะ โอเคครับผม แล้วก็รับตรงนี้นะซ้ายมือปึ้ง นี่แล้วก็ดูเอาว่าต่อไป สองขีดสิบห้านะได้สิบ ผมไม่รอแล้วผมเปิดแล้วครับผม ชัว โอ้โหนี่ขาวจั๊วเลยฮะอีกชัว มาแล้ว เฮ้ยทำไมมีแต่ เอส อาร์ วะงง <laughs> เออ อีกสิบใบ ไม่มานี่จะล่อการันตีเลยแล้วเนี่ย โอ้โห ทำถึงเค็มได้ใจ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเชื่อ ไม่ได้เหรอ จะไม่มาจริงเหรอ เฮ้ย โอ้อย่างนี้รีเถอะครับผม ก็สร้าง Gmail เอ่อเมลปลอมเรื่อยๆครับ Register เรื่อยๆ ไม่ยากหรอกนะฮะสมัครเมลใหม่เรื่อยๆ ก็ชาวบ้านเรียกว่าโคตรเค็มนะฮะ นี่ก็ล็อกอินหานู่นหานี่ ทำนู่นทำนี่ครับมี ตู้ที่ต้องการจะเอาตัวไหนนะผมนี่ใช่ไหม โอ้ มี เอส เอส อาร์ นะฮะมีแต่ว่าเราเปิดไม่ได้ นี่ประมาณนี้ฮะ ลองมาเล่นดูแล้วกันนะสโตร์ไทยนะ iOS นะแล้วก็ Android ก็มาด้วยนะ อ้าวเปิดทีละใบไม่ได้เหรอ โอ้โห สุดๆขอบอกนะ ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม